สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราเต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร วันนี้อยู่กับแอดมินฝนวันนี้แอดมินอยู่ที่สาขา 99 นะคะ ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินมีรถเก๋งอีโคคาร์ขนาดเล็กนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมได้พิจารณากันนะคะ เป็นเจ้าตัวคันนี้นะคะ Mitsubishi Attrage นะคะ ปี 2016 เครื่อง 1.2 GLS นะคะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบสตาร์ทเป็นแบบ Engine Start นะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ สเกิร์ตก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าของเขาก็เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ ก็จะมีช่องระบายความร้อนมาให้นะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์มิตซูส่วนไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็จะมีไฟ daylight ตอนกลางวันมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสวยงามมาก เดิมๆนะคะ จัดทรงด้วยสเกิร์ตเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนล้อแม็กของเขาก็เป็นแม็ก เดิมจากศูนย์นะคะ นี่ แม็กเดิมๆเลยไม่ได้แต่งนะคะ ส่วนยางนะคะก็จะเป็นขอบ15นะคะ ถ้ายางปีต่ำเกินไปหรือว่าสึกหรอนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้ง 4 เส้นเลย ด้านข้างนะคะก็จะตกแต่ง ด้วย สีโครเมียมเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามอยู่ด้านแก้มข้างซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันนะคะ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจก ส่วนกันสาดก็มีมาให้ครบทั้ง 4 บานเลย ที่จะเปิดปิดประตูเป็นสีโครเมียม ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้นะ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจนะคะ ก็ มีมาให้ 1 ช่อง มาดูต่อด้านหลังนะคะ ฝาถังน้ำมันก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ นี่มาดูด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สปอยเลอร์ก็ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ส่วนไฟท้ายของเขาก็ออกปกติครบทุกดวง ก็เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยออกปกตินะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Attrage ก็เป็นตัวหนังสือ สัญลักษณ์บอกรุ่นนะคะ ว่ารถรุ่นนี้รุ่นอะไรนะคะ ด้านล่างก็มีไฟทับทิมมาให้นะคะ ไฟทับทิมซ้ายขวาแล้วก็จะจัดทรงเล็กๆน้อยๆมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์กันชนนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่สะดวกสบายมากเลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อย เสาอากาศก็ยังเป็นเสาแบบเดิมนะคะ ไม่ใช่ครีบฉลามนะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดที่เก็บของด้านหลังให้ดูนะคะ ที่เก็บของด้านหลังนะคะ ก็สามารถจัด สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ นี่มาดูเลยกว้างมากเลยนะคะ ลูกค้า นี่ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะอยู่นะคะ ด้านล่างก็จะมีชุดแม่แรงมาให้นะคะ บวกกับล้ออะไหล่แบบนี้เลย ทางร้านเราก็จะแถมไปให้ ทุกคันเลยนะคะ มีถาดวางของด้วยนี่ คุ้มค่ามากเลย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันต่อนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควร สะอาดสะอ้านมากเลย ลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะมีช่องแอร์ซ้ายขวามาให้นะคะ แล้วก็จะมีที่เปิดปิดไฟฉุกเฉิน ส่วนเครื่องเล่นเสียงเป็นหน้าจอทัชสกรีน ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ก็ หน้าจอลื่นไหลได้ดีนะคะ เชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB ก็เชื่อมได้นะคะ มีGPS นำทางด้วยนะคะ เชื่อมกับApple CarPlay ก็ได้นะคะ ลูกค้า ด้านล่างลงมาเป็นระบบแอร์แบบออโต้นะคะ ก็จะมีแบบ manual แบบปรับเองก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากใช้ออโต้ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ มีช่องเสียบ power outlet มาให้ 1 ช่องแบบนี้เลย เกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกมือธรรมดานะคะ แล้วก็ ที่ ระหว่างคนนั่งนะคะ ก็จะมีที่วางแก้ววางขวดน้ำมาให้1ช่องนะคะ มาดูเบาะรถคันนี้นะคะ เบาะเจ้าตัวคันนี้เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ สวยงามมาก เบาะก็นิ่มแล้วก็ใหญ่มาก ที่ปรับเบาะเป็นแบบแมนนวลนะคะ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย เอาตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน ด้านหลังก็นั่งได้ 3-4 คนเลยนะคะ เบาะด้านหลังก็กว้างมาก พื้นที่ด้านหลังก็คือนั่งได้สะดวกสบายนะคะ พวงมาลัยเป็นสีดำ3ก้านนะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยสีเงินตัดเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้เลย มาดูเข็มไมล์รถคันนี้นะคะ เข็มไมล์วิ่งอยู่ที่ 115,000 กว่ากิโลนะคะ ก็ไมล์ก็ไม่ถือว่า ใช้งานหนักจนเกินไปนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้าตัวคันนี้นะคะ Mitsubishi Attrage นะคะ ราคาอยู่ที่ 238,000 บาท ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าๆนะคะ ลูกค้าราคาเบาๆนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ